โอเคเดี๋ยวลงบันไดเออเนี่ยเห็นองค์พระตรงนี้ด้วยสวยเนาะโอ้ถ้ากลางคืนได้มาถ่ายกลางสะพานน่าจะสวยเนาะ ไป ลงนี่สวยจังเสา
ไม่ต้องขึ้นกระได
เสาสะพานสวยเนาะ
เนี่ยเมื่อกี้คุยกับ
ไหนไหน
คุยกับคนงานคนหนึ่ง เนี่ยผมกำลังทำอยู่เนี่ยลิฟต์
นี่ไงมีกรอบ <laughs> ผมปักหมุดมากินแบบน่าจะเกินสิบปีแล้วไม่ได้กินนะครับเพราะเคยมาแล้วปิด โอเคเดี๋ยวผมจะมากินโจ๊กอาม่านะครับตลาดพลูนะ ตรงนี้เป็นท่าตลาดพลูนะน่าจะเป็นท่าเรือ
นักท่องเที่ยว
ท่าเรือเหรอ
ท่องเที่ยว
เรือท่องเที่ยวเหรออ๋อ
เพราะแถวนี้มันไม่มีไอ้นี่แล้วเรือโดยสาร เหมือนสมัยก่อนไม่มีแล้ว
อ๋อ เป็นแต่เรือท่องเที่ยวนะอ่ะกินโจ๊กอาม่ากัน ตั้งโต๊ะไหนก็ได้ เดี๋ยวถ่ายป้ายร้านหน่อย
อ๋อ
ขอบคุณครับ อันนี้เขาจะโรยปลาต้องโกด้วยนะ
มีส่วนทุกอย่าง
อันนี้ของผมสั่งแต่เป็นหมูไข่อย่างเดียวนะ
หมูไข่
มีไข่ด้วย แล้วก็มีปลาต้องโกนะ แต่อันนี้จะทุกอย่างจะมีพวกกระเพาะ
มีไส้มีเออมีกระเพาะมีไส้
ไส้ กระเพาะมีไส้นะครับ
มีตับแต่วันนี้ตับหมดแล้ว
แต่วันนี้ตับหมดนะเขาจะโรยปลาต้องโกด้วย โอ้ยน้ำลายไหล อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ยน่าจะอร่อยว่ะอยากกินมานานแล้ว เส้นเขาจะเป็น เอ้ยไม่ใช่เส้น ข้าวก็จะเป็นเหมือนเป็นเม็ดๆหน่อยนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โจ๊กโบราณ
โจ๊กจะต้องเป็นอย่างนี้แหละอย่าเละเกิน
เนาะ
เละเกินมันก็ไม่ได้นั่น
เค็มนิดหน่อย อันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ บางคนเขาก็จะใส่น้ำส้มนะ อย่างที่บ้านตั้มอ่ะ
ไม่นี่ก็เค็มแล้ว
<laughs> ก็ใส่นิดหน่อยให้มัน
อืม
เปรี้ยวนิดนึง
แล้วแต่คนชอบ
จริงๆจะใส่พริกก็ได้เอาแค่นี้ก่อน โอเค ราคาสุทธิเท่าไหร่สองคน รวมน้ำเปล่าสองขวดเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ถ้าหักน้ำไปยี่สิบ ก็เป็นเจ็ดสิบหารสองตกจานละสามสิบห้าบาทเองนะ หมูใส่ไข่ อืม อ่า
เออทำไมถูกจังวะ
ถูกนะตอนแรกต้องนึกว่า ใส่ไข่แต่แต่ที่ศึกษามา <laughs> มันน่าจะสี่สิบบาทไง แต่เขาคิดแค่สามสิบห้า ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับ อ๋อ ท่าเรือก็จะอยู่ตรงนี้นะ คุณนุชติดต่อคุณนุชได้นะ นั่งเรือ สามวัดห้าวัดนะ ท่านี้นะ แต่อาจจะต้องโทรก่อนแล้วกันเนาะไม่มีคน โอเค เดินมาตรงท่าตลาดพลูนะ ตรงนี้เป็นท่าเรือของท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
เพราะว่าเรือ
เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มีเรือโดยสารแล้ว
เรือโดยสารไม่มีแล้วนะ ทำมาดูเล่นๆนะ สวยจัง โอ้ เมื่อกี้ผมก็เดินมาตรงเนี้ยเพื่อนๆนะ โอ้ ตรงนี้สวยอยู่นะ นึกว่าจระเข้ <laughs> นี่ตรงนี้คือคลองบางกอกใหญ่นะครับ โอ้สวยอยู่นะ
หรือไม่ก็ชื่ออีกชื่อคืออะไรนะคลองบางหลวง
อ๋อนี่ไง นี่ไง มีเรือวิ่งด้วย
มีแต่เรือท่องเที่ยว
ตรงนี้จะเห็นพระไหมอะ
ไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็น
องค์พระตรงนี้ไม่เห็นเนาะ อ่าสวัสดี โอเคครับ ก็หมดไปกับมื้อเช้าตรงนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ